สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดเอ่อการเสียสละเพื่อชัยชนะ แต่ว่าจะมองผ่านมุมมองของพุทธศาสนา โดยเฉพาะหลักธรรมสำคัญสองอย่างคือมรรคมีองค์แปดกับโลกธรรมแปดครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าการเสียสละที่ว่าเนี่ยมันมีความหมายยังไงในทางธรรม ไม่ใช่แค่เสียของหรือยอมแพ้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เป็นการสละบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เรียกว่าชัยชนะที่แท้จริงมา
ครับชัยชนะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องในใจเราเอง หรือเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้เนาะครับ อย่างความสงบสุขที่ยั่งยืน
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือต้องเข้าใจก่อนว่า เราต้องสละอะไรแล้วเพื่ออะไร คือการสละเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายมีความเข้าใจตามหลักธรรมด้วยค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะเออไม่ได้ผลอย่างที่คิด
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะจากมรรคมีองค์แปดกันก่อนเลยไหมครับ อย่างข้อแรกเลย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ อันนี้ก็เหมือนต้องเสียสละตั้งแต่เริ่มเลย คือสละความเชื่อผิดๆเดิมๆของเรา
ถูกต้องค่ะ สละอคติ สละความเห็นที่ไม่ตรงตามจริง เพื่อเปิดรับความจริงเข้ามา
สละคำพูดที่อาจจะไปกระทบกระทั่งคนอื่น แม้ว่าบางทีแบบว่า ลึกๆมันอาจจะรู้สึกสะใจก็ตาม อะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ แก่นของมรรคมีองค์แปดหลาย ๆ ข้อเลยก็คือการสละกิเลส หรือความคิดการกระทำที่ไม่ดีงามออกไป สัมมาทิฏฐิก็สละความเห็นผิด สัมมาวาจาก็สละคำพูดที่ไม่ดี แล้วก็มีสัมมาสังกัปปะ ก็คือเอ่อสละความคิดร้าย ความพยาบาท สัมมาอาชีวะ ก็สละอาชีพที่ไม่สุจริต ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบว่าได้เงินเยอะก็ตาม สัมมาวายามะ สละความขี้เกียจ สัมมาสติก็สละความคิดฟุ้งซ่าน คือมันเป็นการเคลียร์พื้นที่ในใจให้สิ่งดีๆ มันงอกเงยขึ้นมาค่ะ
อืมพอพูดถึงการสละกิเลสซึ่งมันเป็นเรื่องข้างในใจเรามากๆเลยนะครับ มันก็โยงไปถึงวิธีที่เราจะรับมือกับเรื่องภายนอกได้เลย คือไอ้เจ้าโลกธรรมแปดที่ว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ โลกธรรมแปดนี่คือสิ่งที่เอ่อเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ
ค่ะสรรเสริญนินทา สุข ทุกข์ ครบเลย แปด อย่าง
แล้วการที่เราจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ คือไม่แกว่งไปตามมันง่าย ๆ อันนี้ก็ต้องอาศัยการเสียสละทางใจเยอะเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือการเสียสละความยึดติดในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก คือพอเราได้ลาภ ได้ยศ ได้คำชม มีความสุขเนี่ย การเสียสละก็คือสละความหลงระเริง
อ๋อ ไม่ยึดว่านี่ตัวฉันของฉัน
ใช่ค่ะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เพราะรู้ว่ามันไม่เที่ยง ในทางกลับกัน พอเจอเรื่องไม่ดี เสื่อมลาภ เสื่อมยศ โดนนินทา เจอกับความทุกข์ การเสียสละก็คือ สละความเศร้าโศก ความเสียใจ หรือความรู้สึกต่อต้าน ขุ่นเคือง
คือพยายามวางใจให้มันเป็นกลางๆ ไม่ดีใจจนเวอร์ หรือเสียใจจนฟูมฟาย
ใช่ค่ะ การวางใจเป็นกลางต่อสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยแหละค่ะ คือชัยชนะทางใจที่แท้จริง
แต่ว่าเอ่อบางทีมันก็อาจจะรู้สึกขัดขัดๆนิดหน่อยนะครับ การสละความยึดติดในสิ่งดีๆ อย่างความสำเร็จคำชม มันเหมือนเรากำลังปฏิเสธสิ่งดีๆ ในชีวิตหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วการสละในที่เนี้ยไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งดีๆนะคะ เรายังยินดีได้ชื่นชมได้ แต่เราสละความยึดมั่นถือมั่นที่ว่า สิ่งนั้นจะต้องอยู่กับเราตลอดไป พอเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมันเนี่ย เราจะได้ไม่ทุกข์มากไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสละความผูกติดที่จะนำไปสู่ความทุกข์ที่หลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆนะคะ การเสียสละในทางธรรมเนี่ยมันไม่ใช่การเสียเปล่า แต่คือการสละภาระทางใจ สละกิเลส สละความยึดมั่นในตัวตน เพื่อให้ใจเราเบา โปร่ง เกิดปัญญาเห็นอะไรตามจริง นี่แหละคือชัยชนะของจริงที่มันไม่ขึ้นกับว่าข้างนอกจะเป็นยังไง
อืม ฟังแบบนี้แล้วการเสียสละก็เหมือนเป็นกระบวนการฝึกใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจโลก เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ความสงบสุขภายใน ซึ่งก็นับเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนกว่าชื่อเสียงเงินทองอะไรพวกนั้นนะครับ ที่มันมาแล้วก็ไป
ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ยมีความยึดติดเรื่องอะไรบ้าง หรือมีความคิดลบแบบไหน ที่ถ้าเราลองฝึกเสียสละหรือปล่อยวางมันออกไปบ้างเนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกถึงชัยชนะเล็กๆข้างในใจเราได้บ้าง ลองไปสำรวจกันดูค่ะ